เช็คอาการความผูกพันนะฮะว่าเรากับเขานะครับ จากกันได้หรือเปล่านะฮะหรือขาดจากกันได้หรือเปล่านะครับมันมีอยู่แปดข้อนะฮะถ้าใครที่เข้าเกณฑ์โดนตามนี้เกินห้าข้อนะฮะเรากับเขาขาดจากกันได้ยากนะฮะเรียกว่าแทบจะขาดจากกันไม่ได้นะครับโอเคฮะมาฟังในนี้ฮะข้อแรกครับมันจะมีเรื่องของการคิดถึงเสมอนะฮะคำว่าคิดถึงเสมอคือ ไม่ใช่ว่าต้องคิดถึงทุกนาทีนะครับมันยากถูกไหมฮะแต่ว่าพอเราทำอะไรก็ตามนะฮะเราก็จะมีหน้าเขาลอยมานะฮะกินข้าวนะครับหรือว่าจะเดินทางไปไหนนะฮะหรือว่าไปดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีหน้าเขาลอยมานะครับว่าเออไอเรื่องนี้เขาชอบเออเรื่องนี้เขา กินหรือว่าเขาอร่อยหรือว่าเรื่องนี้เขา ดูแลเป็นพิเศษคือเป็นอะไรก็ตามที่เขาจะมาทุกช่วงเวลาของเรานะฮะผมก็เลยเรียกว่าข้อแรกคือคิดถึงเสมอนะฮะคนเรามันก็มีนะครับในช่วงที่เวลาที่เราจะนึกถึงใครนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าเมื่อไหร่ในทุกอิริยาบถนะฮะหรือในทุกชีวิตประจำวันของเรานะฮะกินอยู่หลับนอนนะครับเขาจะแทรกมาแวบแวบแวบนะครับเป็นระยะระยะอยู่เสมอนะฮะมันเหมือนความผูกพันนะครับโอเคฮะนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะบอกว่ามีความปรารถนานะฮะที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขานะฮะเขาว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องแบบอยู่ที่เดียวกันอยู่ด้วยกันอยู่บ้านด้วยกันนะฮะ คนบางคนแบบอยู่คนละที่ก็มีนะเพราะว่าอย่างเราทำงานที่นี่เขาทำงานอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าปรารถนาจะอยู่ร่วมด้วยนะฮะเหมือนกับว่า ในทุกช่วงเวลานะครับที่เราทำงานที่เราใช้ชีวิตทุกๆวันนะฮะมีการคุยกันอ่ามีการผูกพันหรือว่าปรึกษาหารือกันนะครับมีความทุกข์วิตกกังวลก็เล่าให้เขาฟังนะฮะหรือว่าถ้าเขามีความทุกข์วิตกกังวลเรื่องอะไรก็ตามเราก็รับฟังนะฮะเรียกว่าปรารถนานะครับที่จะอยู่ไม่ว่าทางกายหรือทางใจนะครับเราไม่คิดว่าเออเราจะขาดจากเขาได้หรือว่าชีวิตยากที่จะแยกจากเขานะครับมันเป็นความผูกพันเหมือนกับทุกๆอย่างมันสอดประสานนะฮะในคลื่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเรียกว่า มีความปรารถนานะฮะที่จะอยู่ร่วมกันนะครับไปตลอดกาลนะฮะเพราะฉะนั้นร่วมกันหรือความสัมพันธ์ผมถึงบอกว่าทางกายก็ได้ทางใจก็ได้นะฮะแล้วความรู้สึกเรารู้สึกว่า มันไม่มีเวลาใดที่ จะคิดว่าเราจะแยกจากกันเลยนะครับมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะฮะนี่เรียกว่าความผูกพันนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับเอาใจใส่เป็นห่วงเป็นใยนะครับก็ถึงว่าอยากให้เขามีความสุขนะฮะข้อสามนะครับ เขาว่าเอาเขาว่าเอาเรียกว่าความเอาใจใส่อ่าแบบนี้นะครับมันก็จริงๆนะคนเรานะครับชีวิตคู่ชีวิตรักเนี่ยมันก็มี หลากหลายแบบนะครับแบบที่อยู่ด้วยกันแบบที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะฮะหรือว่าอยู่คนละที่นะฮะบางคนเขาก็มีนะฮะเราทำงานที่นึงแล้วก็แฟนทำงานอีกประเทศนึงก็มีนะครับแล้วก็ทำแบบนี้อยู่มันยี่สิบถึงสิบปีก็มีนะฮะมันจะด้วยเหตุผลก็ได้ก็ตามนะฮะแต่ว่ามันเหมือนกับมีความเอาใจใส่ผูกพันนะฮะแต่เช้ามาเป็นยังไงบ้างกลางวันเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็เออมีความทุกข์อะไรมาหรือเปล่ามาเล่าให้เราฟังได้นะฮะหรือว่าเราอยากเห็นนะครับมีเขามีความสุขอยู่ตลอดเวลานะครับมันเป็นเหมือนกับความเมตตาที่มีให้เขาอยู่ตลอดเวลานะครับ เขาทำผิดเขาทำถูกอะไรก็ตามเออเราก็รู้สึกว่าเราให้อภัยก็ได้เสมอนะครับนี่มันเป็นข้อสามนะครับหรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากให้เขามีความสุขนะครับอยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นใครที่แบบสามข้อนะมี โอกาสนะครับ อยู่ในหนึ่งในสองในสามนะฮะก็แปลว่าคุณมีบางคนสามข้อนี้มีครบนะฮะในความรู้สึกที่อยู่ก็อยาก อยู่กับเขาหรือว่ามีความรู้สึกที่ผูกพันกับเขานะฮะโอเคมาดูข้อที่สี่นะครับมันมีแปดข้อนะฮะข้อสี่จะบอกว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในชีวิตเขากับเรานะครับ บางทีเขาว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ เราก็รู้เขาอาจจะทำนู่นทำนี่ทำงานทำอะไรก็ตามนะครับแล้วชีวิตประจำวันนะฮะอย่างที่บอกว่ามันมีการระลึกนึกถึงนะฮะ แล้วพอเราก็จะนึกเออเราทำนี่ทำนี่ทำนู่นอะไรนะฮะ เราก็นึกถึงปุ๊บนะครับและ ก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่มันมีความระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาครับมันไม่ใช่แค่คิดถึงอย่างเดียวนะครับมันมีความรู้สึกว่า อยากเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในชีวิตของเขานะครับ เออเขาบางทีอยู่ด้วยกันนะ เขาเหนื่อยไหมเขาลำบากไหมเราทุกข์แทนเขาด้วยหรือเปล่าบางเรื่องเขามีความ ไม่สบายใจนะฮะเราก็อยากจะไปแก้ปัญหานะครับคือ มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านแบบนี้นะฮะอันเนี้ยอาจจะเคยได้ยินนะเพราะฉะนั้นครับไม่ใช่ว่าจะเขาสุขแล้วก็สุขเขาทุกข์เราไปดีกว่าไม่เอานะฮะ ให้เขาแก้ปัญหาให้เขาไปตัวเองก่อนเมื่อไหร่ที่หายแล้วค่อยมาคุยกับเราอันนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้มันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะเพราะบางคนเขาก็ ปิ่มไปด้วยความทุกข์ของตัวเองแล้วก็ปัญหาตัวเองอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ค่อยอยากจะรับรู้ปัญหาของใครแต่ว่าถ้าในมุมของความผูกพันนะครับแล้วก็ในมุมของการขาดจากกันได้ยากเนี่ยนะครับมันต้องมีข้อนี้ด้วยนะครับมีสุขร่วมเสพ นะฮะก็คือเขามีความสุขเขามีความสำเร็จเราก็สบายใจดีใจร่วมกันด้วยกับเขานะฮะมีทุกข์ร่วมต้านนะฮะ เขามีปัญหาเรื่องอะไรเปล่าเรื่องงานโอเคมีความทุกข์อะไรไหมช่วยอะไรได้หรือเปล่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินโอเคเราช่วยเหลือเพื่อกูลแก้ปัญหาเรื่องอะไรต่อกันและกันได้หรือเปล่านะฮะก็เรียกว่ามีความเป็นส่วนร่วมนะครับหรือว่ามีความเป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือว่ามีอยากมีชีวิตนะครับร่วมนะฮะในความทุกข์และสุขด้วยกันนะครับนี่ก็ข้อต่อมานะครับ อันนี้ข้อสี่นะฮะต้องข้อที่ห้านะครับเรียกว่ามีความไว้วางใจนะครับแล้วก็มั่นใจนะฮะในสิ่งที่เขาทำนะครับไว้วางใจเนี่ย บางทีเขาก็ไม่ต้องบอกว่าเออเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้นะฮะหรือว่าเขาไปไหนมาไหนทำสิ่งไหนก็ตามโอเคเรามั่นใจฮะว่าโอเคเขาโอเคเขาไม่น่าจะมีสิ่งใดที่เคลือบแคลงนะฮะหรือว่าแอบแฝงอะไรกับเรานะครับก็เรียกว่าเป็นข้อหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับในชีวิตคู่นะแล้วก็ชีวิตความผูกพันนะครับมันคล้ายๆกับว่าเรามั่นใจนะฮะในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาทำนะฮะ เหมือนกับว่าเรามีผู้นำนะฮะเหมือนกับเวลาที่เรารบทัพจับศึกนะฮะเราเชื่อใจแม่ทัพแม่ทัพก็พาไปนะฮะ ลงเขาขึ้นเขาข้ามห้วยนะครับเข้าป่าลึกนะฮะเราไม่ได้มีข้อ สังเกตแล้วก็เราก็ไม่ได้มีความคิดว่าเออมันจะไปแล้วมันจะลำบากไหมอ่า แล้วมันจะมีกระทบต่อชีวิตเราหรือเปล่าไม่ฮะ โอเคไปไหนไปกันพาไหนพากันวางแผนแบบไหนโอเคเอาด้วยอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียกว่ามีความมั่นใจแล้วก็ไว้วางใจนะครับที่จะไปด้วยกันหรือจะให้เขานำก็ได้ หรือจะเดินไปพร้อมกันก็ได้นะครับนี่ครับนี่คือเรียกว่าความไว้วางใจนะครับแล้วก็ข้อต่อมาครับจะบอกว่าเป็นเรื่องของการให้เกียรตินะครับในความคิดของกันและกันนะครับบางทีเขา อาจจะอยากมีโลกส่วนตัวนะครับเราก็ไม่ไปยุ่งยากเขานะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากนิดนึงเพราะว่าบางทีเวลาที่คนสองคนรู้จักกันแล้วก็มีความผูกพันกัน มันจะอยากมีส่วนร่วม ในความคิดแล้วก็ในชีวิตประจำวันของกันและกันถูกไหมฮะ พอรู้สึกได้ว่ามีความส่วนร่วมเนี่ย มันก็จะมีรู้สึกว่า เขาเป็นของเราเราเป็นของเขานะฮะ มันก็จะมีความ เป็นเจ้าของ และต่อจากนั้นความเป็นเจ้าของนะครับถ้ามีอะไรกระทบของของเรามันก็จะเกิดความหึงหวงนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็จะเป็นข้อที่เป็นการให้เกียรติกันและกันฮะเขาอยากอยู่โลกส่วนตัวเขานะฮะช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งๆนะครับอาจจะมีปัญหามีอะไรก็ตามเขาไม่คุยกับเราหรือว่าเขาไม่ได้ระบายหรือเขาไม่ได้บ่นอะไรให้เราฟังหรือเขาไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังเราก็ปล่อยเขานะฮะเมื่อไหร่ที่เขาสบายใจเขาก็มาพูดกับเรานะฮะเรียกว่าให้เกียรติความคิดของเขานะฮะซึ่งข้อนี้มันยากถูกไหมฮะอย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่ มีเขามีเรานะความเป็นเจ้าของมันเกิดนะ เราก็อยากรู้เขาทุกเรื่องอะไรเราก็อยากรู้เขามีปัญหาเรื่องอะไรนะฮะเราก็อยากรู้เขาไปไหน เราก็อยากรู้เขาทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ฮะบางทีถ้ามีการให้เกียรติกันเนี่ย มันจะมีความรู้สึกนะครับว่า ไว้ใจกันและกันได้นะฮะพอเกิดความไว้วางใจกันและได้กันและกันได้เนี่ย มันจะทำให้เกิดความสบายใจถูกไหมครับนี่คือข้อสำคัญนะฮะดังนั้นใครที่หกข้อแล้วนะฮะมีกี่ข้อลองนับดูนะฮะแล้วก็ข้อที่เจ็ดครับแล้วก็มีความสุขเสมอนะฮะเมื่อจะบอกว่า เมื่อเห็นหน้าหรือได้ยินเสียงนะครับบางที เราอาจจะอยู่ข้างๆกันฮะเออเขาพูดเขาคุยเราไม่ความเราก็มีความสุขนะฮะหรือบางทีอาจจะอยู่คนละที่กันนะฮะเขาพูดเขาคุยเลยมาเรารู้สึกว่าเออได้ยินแค่ได้ยินเสียงก็มีความสุขแล้วหรือได้เห็นหน้าโอ้โหยิ่งมีความสุขใหญ่ยิ่งอยู่ใกล้ชิดนะฮะก็มีความสุขใหญ่แต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องทุกเวลานะ อันนี้โดยรวมทั้งหมดนะฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกวันทุกเวลาอันนี้มันก็แหมมันก็ละครไปนิดนึงนะครับเพราะว่าคนเรามันก็มีเรื่องดีไม่ดีที่ถ่ายทอดให้แก่กันและกันนะครับเพียงแต่ว่า โดยรวมนะฮะในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนนะฮะเรารู้สึกว่าเออ มีความสุขนะที่อยู่ใกล้เขานะฮะมีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ประมาณนี้นะครับนี่คือข้อที่เจ็ดนะฮะลองดูซิว่าเรามีความรู้สึกแล้วก็ผูกพันแบบนี้หรือเปล่านะฮะข้อสุดท้ายครับอยากปกป้องเขานะฮะ มันเป็นข้อหนึ่งที่มีความผูกพันนะครับแล้วก็เสมือนกับเป็นเกราะให้แก่กันและกันนะครับมันก็จะเป็นข้อที่เราจะรู้สึกว่าเออเขามีปัญหาก็มีความทุกข์เราอยากจะช่วยแก้เราอยากช่วยป้องกันหรือว่าถ้าใครที่มาทำร้ายนะครับทางกายวาจาใจเขานะฮะเรารู้สึกว่าอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมอยากจะ มี เรียกว่าการปกป้องนะฮะการปลอบโยนการปลอบใจเขานะฮะเขาปกป้องนี่ไม่ใช่ว่าต้องป้องกันอย่างเดียวบางทีเขามีปัญหาแล้วก็ไปอยากจะไปดูแลใกล้ชิดแล้วก็ เรียกว่าปลอบโยนนะฮะนี่ก็มันเป็นข้อแปดข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญเหมือนกัน ในการใช้ชีวิตร่วมกันนะฮะไม่ใช่ว่าเออต่างคนต่างเองอยากทำอะไรก็ทำทุกข์ก็ทุกข์ของเองอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อที่แปดนะครับรู้สึกว่าอยากปกป้องทางใดทางหนึ่งหรืออยากปลอบโยนอยากปลอบใจ อยากให้ สิ่งดีๆกับเขานะครับ นี่คือแปดข้อนะฮะดังนั้นใครที่ มีเกินห้าข้อนะครับในความรู้สึกที่เรามีกับแฟนหรือคนที่เรารักนะฮะแปลว่าคุณมีความผูกพัน ถึงขนาดที่ แยกจากขาดจากกันยากนะครับ มีไหมลองดูนะฮะถ้าไม่เกินโอเคก็ไม่เป็นไรนะมันก็มีความรักและผูกพันแต่ถ้าเกินห้า หก เจ็ด แปดนี่แทบจะ ชีวิตนี้ต้องมีเขานะครับเขาว่าชีวิตต้องมีเขานี่ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะเพราะผมบอกเสมอนะว่าบางคนสถานะหรือว่าเรื่องของการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับอยู่คนละที่ได้แต่แน่นอนว่าถ้าใครที่มีเกินห้าข้อเนี่ย ชีวิตนี้นะครับ มันต้องมีเขาอยู่ตลอดเวลาหรือต้องมีเขาอยู่ตลอดกาลนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่แบบใดนะครับโอเคนะฮะลองดูของเราเนาะไปแล้วครับโชคดีครับ กับชีวิตคู่ชีวิตรักนะฮะ สวัสดีครับ